อ่ะระหว่างดู
ข้อมูลที่ใช้ลงทะเบียนเงินดิจิทัลเสี่ยงจะถูกแฮ็กไหมครับ
อันนี้ก็สิ่งที่เขากลัวกันไง คือแอปทางรัฐของรัฐบาล
ค่ะ
ที่ถูกหยิบฉวยมาใช้เป็นแพลตฟอร์มกลางของ Digital Wallet
ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นแอปหลักนะ
แต่คราวนี้ ในความเป็นเว็บกลางในความเป็น
กระบวนการ
แพลตฟอร์มของ Digital Wallet เนี่ยซึ่งเขาดีไซน์ให้เป็นระบบเปิดหมายความว่า มันจะมีระบบกลางแล้วก็จะมีระบบลงทะเบียนประชาชนมีระบบลงทะเบียนร้านค้าและที่สำคัญสุดก็คือต้องมีระบบชำระเงิน
ค่ะ
ถูกไหมทีนี้สิ่งที่เขากลัวกันก็คือว่า เมื่อคุณวาง position เป็นอย่างนี้แล้วคุณต้องมีระบบชำระเงินด้วย และซึ่งมีการต่อท่อกับ ระบบชำระเงินของ
แอปเงินแอปแบงก์แอปต่างๆ
107 ย่านน้ำด้วยดังนั้นคุณก็ ต้องทำตัวให้คุณเป็นแอปเปิด เป็นแอปที่มีลักษณะเปิด ถ้าคุมไม่ดีเนี่ยถูกแฮ็กถูกล้วงเข้ามาถึงฐานข้อมูล
ไปหมดเลยนะ
มันไม่ได้แค่ล้วงเข้ามาที่ฐานข้อมูลของคน 40-50 ล้านคนเท่านั้นนะ
มันเข้าไป
มันยัง ไปต่อ มันยังไปต่อถึงโอ้ได้อีกเยอะเลยนะ
แต่วันนั้นที่ฝั่งกระทรวงการคลังชี้แจง
อ๋อมันไปต่อไปถึงบัญชีตามธนาคารต่างๆ
เขาก็บอกว่าแต่ละแอปของธนาคารเองก็ต้องมีระบบ secure เพราะว่าเขาจะเอาเข้ามาอยู่ในระบบตรงนี้ทั้งหมดเขาก็จะต้องมีระบบของแต่ละแอปแต่ละธนาคารด้วย
โอเค อ่ะต่อ